สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลงรถหน่อยได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
อันนี้คือแต่งตัวแล้วน่ะ
เปิดพอดีรีบ มากเลยอ่ะ
รีบเหรอ อ๋อโอเคโอเค
ไปเปลี่ยนกันปะไปเปลี่ยนกัน
ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ครับไปเลยก็ได้ครับ
รีบเหรอ
เอาคืองั้นเดี๋ยวพาไปเปลี่ยนก็ได้ไปเปลี่ยนก็ได้ไปเปลี่ยนก็ได้ เปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนก็ได้
ใส่ชุดเขาบอกว่าใส่ชุดเนี้ยจะได้อั่งเปาด้วยนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหนดูซิว่าจะได้จริงหรือเปล่า ขออั่งเปาหน่อยครับ
กระเป๋าได้แล้วครับ ผมให้อั่งเปา
เก้าเปา เก้าศูนย์สาม เอ้ยเก้าศูนย์สาม โห ได้มาตั้งหมื่นหนึ่ง ถ้าใส่ทั้งวันแล้วจะจะได้อีกไหมอะ
ได้อีกครับได้อีกแต่ไม่เป็นไรเปลี่ยนชุดอื่นก็ได้ครับชุดนี้มันโป๊ไปครับ ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ครับ
แล้ว แล้วถ้าใส่ชุดอื่นจะได้อีกไหมอะ
อ้าวมันก็แค่ชุดธีมตรุษจีนอุ้ย
เอ้ย อันนี้ละกัน อืมรองเท้า อันนี้ โอเคถึงแม้จะไม่ค่อยถูกใจกระเป๋าที่อยู่ข้างๆนะเฮ้ยตูดพ่อ เออแล้วใส่กางเกงอะไรอ่ะ กางเกง โอเคได้แล้วเดี๋ยวดูด้านหน้าดิ เรียบร้อย
อุ้ยชุดนี้นะครับได้ละเข้าละเข้าละผมพับให้ไหม
ขับให้เลย
ครับ มอไซค์สวยนะครับเนี่ยใครซื้อให้ครับเนี่ย
อืมคนใจดีซื้อให้อ่ะ
ใช่เหรอครับ
ไม่รู้อ่ะเขาแบบผมผมสีแบบขาวๆ ใส่เสื้อสีดำมั้งจำไม่ค่อยได้อ่ะ น่ารักน่ารักหน่อยอ่ะ คุณพอจะรู้จักหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เงียบเลย คุณพอจะรู้จักไหมคนคนนั้นน่ะเขาน่ารักมากเลยนะ
ใช่เหรอครับ
อืม
ใครครับใครเป็นคนซื้อให้อ่ะ
เออก็นั่นไงอย่างที่บอกผมสีขาวๆตาสีเออ ตาสีอะไรวะ แววตาสดใส
ใช่เหรอครับ
อืมอืมอืม แล้วเราก็มีไอ้นี้ด้วยนะสเก็ตบอร์ด
ใช่เหรอสเก็ตบอร์ดเหรอครับใครเป็นคนซื้อให้เหรอครับสเก็ตบอร์ด
ใช่ คนนี้ก็ น่ารักเหมือนกันคนให้อ่ะเขา มีผมสีขาวเหมือนเดิม ใส่รองเท้าสีขาวใส่เสื้อสีดำ มีเน็กไท แล้วก็ เน็กไทแบบไม่ค่อยเรียบร้อยอ่ะมัน ยาวๆออกมา คุ้นๆไหมรู้จักเขาไหม
ไม่ค่อยคุ้นไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ครับไม่ค่อยรู้จักเลยครับ
อื
ใครเป็นคนซื้อให้ครับเนี่ย
ม
มีหนุ่มซื้อให้เหรอครับ
ก็เป็นหนุ่มอยู่ แต่
ใช่เหรอเขาโตยังครับคนนั้นอ่ะ
อืม ไม่รู้อ่ะแต่แต่ถ้ายังไม่โตก็รีบๆโตนะ อันนี้บอกเขานะ
เขาน่าจะยังไม่โตเขาน่าจะยังไม่โตนะครับคนนั้นอ่ะ
บอกเขาโตได้แล้ว ถ้าโตแล้วเดี๋ยวจะได้บอกแม่ไปขอ ไม่เปิดกล้องหรอกเขา จะบอกว่าวันนี้หนูมาคอนโดแล้ว ห้องรกมาก
เขาน่าจะยังเขาน่าจะใกล้โตแล้วมั้งครับอีกประมาณสองนาทีมั้งน่าจะโตแล้ว
มันไม่เปิด อยากให้ถึงสองนาทีเร็วๆจัง
ลองรถเลยครับเดี๋ยวรถหาย
ล็อกทุกครั้งอยู่แล้วรักษาอย่างดี
ครับผม
รักษาอย่างดีเลย
รักษาดีมากไหมครับ
ที่สุดอะนี่ไม่เคยต้องพาวเลยนะนี่เก็บแบบกระดาษตลอด
อ๋อ แสดงว่ามีระเบียบอยู่นะเนี่ย
แน่นอน ไหนอะคะโต๊ะค้าแฟชั่น
เราจะครับอะไรครับ
ไม่รู้มันมีอะไรให้ครับมั่งอะ
แล้วตอนนี้เรามีกี่อัน
ตอนนี้มี
ครับ
เอ่ออันที่มันไม่แตกอะเหรอ
ครับผม
มีถ้าสีทองมียี่สิบเจ็ดอันถ้าสีเงินมีสิบอัน
เฮ้ยพอดีครับพอดี
จริงเหรอ
ใช่ครับใช่ครับได้ครับได้อย่างน้อยได้สักตัวสองตัวสีเทาน่าจะครับครับได้หลายตัวอยู่ครับ
อันนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ตอนนี้
สนุปปี้โอเค เอ่ออันนี้มันจะอยู่ตรงไหนอะไอตัวสีดำสีขาวสีแดงสีชมพูอะ มันเป็นกระเป๋าเหรอ
น่าน่าใช่ครับน่าเป็นกระเป๋า
เอาไหนดีอ่ะ อืม ฮะ สีทองใช้ร้อยอันเลยเหรอ
เอาใช่เหรอครับผมไม่รู้อ่ะเพราะกระชารอบที่แล้วมันใช้แค่ยี่สิบอันเองครับ
ไม่มีอันไหนที่คาบได้เลยอ่ะ
มีพอไหมมีพอไหม
ไม่มีอันไหนที่คาบได้เลยอ่ะ
ว้าแย่จัง
แป๊บนึงนะเรามีอันที่มันแตกอยู่
แล้วมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมครับถ้าแตกไปแล้ว
ถ้า อันนี้หมายถึงอะไรคะบัตรแฟชั่นหรือความรู้สึก
ใช่ครับใช่ใช่เอาเอา บัตรแฟชั่นครับบัตรแฟชั่น
ถ้าบัตรแฟชั่นมันก็เอากลับมาคาบใหม่ได้แต่ถ้ามันเป็นความรู้สึกอ่ะ
อ๋อ
มันได้เหรอมันได้ได้วยเหรอ
ก็น่าจะได้อยู่มั้งครับ มีตังค์เท่าไหร่เท่าไหร่ครับเนี่ย
แบบ ตอนนี้มีหนึ่งหมื่นแปด แต่ว่า
หมื่นแปด
ใช่แต่ว่ามีของเอาไปขายได้เยอะมากเลยนะ
ใช่หรอขายแล้ว
ก็ แล้วก็มีเงินแดงมีกล่องเตรียมอาวุธมีของ นั่นแหละ
อ๋อเติมกระชาไปเท่าไหร่ครับ
เออ เติมไปหนึ่งพันลูก
พันลูกเหรออ๋อก็แสดงว่าสิบเคถูกไหมครับ
อืม ใช่มีคนบอกว่ามันเกลือ
บางคนก็ไม่เกลือนะถ้าเติมไปแล้วอ่ะ
อืมเนอะ เออใช่อันเนี้ยไม่ได้อ่ะมันไม่พออ่ะแฟชั่นอ่ะ
หรอ
อืม
ต้องรับซื้อมาครับต้องรับซื้อมั้ง
อันแพงไหม
เราจะคาแฟชั่นอะไรอ่ะ
อยากได้อันเนี้ยเอาแบบ
อันไหน
เอาแบบไม่โลภเอาแบบ
อ่าอ่าอ่า
อันเนี้ยที่มันถืออะที่มันเป็นสนุปปี้
รูปหมาเหรอครับใช่ไหม
อืม หรือที่เกาะหลังดีหรือที่เกาะบนไหล่ดี
คุณอยากได้ไหนมากสุดครับในสามอันนี้
อันนี้มันอยู่ตรงไหนอะ อันตรงกลางอะสนุปปี้อะ
เอ่ออันขวาสุดได้เป็นเกาะไหล่ครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ใช่
เกาะหลังอันอันขวาสุดเกาะหลัง เกาะหลังครับเกาะหลัง
อัน อันกลางอะเฮ้ยข้าวข้าว
อันกลางน่าจะเป็นเกาะหัวครับ ส่วนอันที่เป็นแท่งๆในตรงมือครับตรงมือ
เอาที่มันอยู่บนมือดีกว่ามันจะได้ มันจะได้ดูไม่โลภเกินไป
ได้ครับได้
ไว้เดี๋ยวเราค่อยมาหาก็ได้ค่อยค่อยไปหาแล้วมาครับใหม่
ได้ ขาดเหรอครับใช่ไหม
อืม
แล้วมีสีเทากี่ใบครับ
มีทั้งหมดสิบสองใบ ขาดอีกตั้งเยอะอ่ะเอาไปขายดีไหมแล้วเราเอาเงินมาใช้กันไหม
สิบสองใบ ขาดอีกสามสิบแปดใช่ไหม
ใช่เยอะเกินไปอ่ะ
ก็ขาดไม่เยอะนะครับเอาจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวเต๋อค่อยไปหาเองก็ได้
รอครับ
อืม
เดี๋ยวถ้าถ้าว่างเดี๋ยวช่วยหาครับเดี๋ยวช่วยหา โอเคไหมครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวช่วยหาเดี๋ยวช่วยหาครับผม
แล้วไอ้ตรงไหล่นี้เอามายังไงอะตัวเล็กๆแบบเนี้ย
อ๋อแลกมาครับแลกมายี่สิบห้าใบ รถจะลบนะครับรถจะลบ
คันไหนอะคันนี้หรอไม่ใช่ คันไหนอะอ๋อนี่ไง แป๊บนึงนะคะ ฮัลโหลค่ะ